สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ พลังงานของราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ สถานการณ์รักนะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม 2568 การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะคะ รายละเอียดนะคะ วันที่นะ วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ หมอแจนปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะ เป็นแบบตะวันตกนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะ แล้วคิดว่าตัวเองดูแบบโหราศาสตร์ไทย แล้วถ้าคิดว่ามันตรงมีพลังงานที่ตรงก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ สถานการณ์รัก หมอจะอ่านถึงพลังงานตัวตนของคุณที่อยู่ในความสัมพันธ์นะ ตอนนี้ แล้วก็คนของคุณ สถานการณ์ความสัมพันธ์ แนวโน้มความสัมพันธ์ กรกฎนะคะ เพดานบินลดลงนะ <laughs> ลดเพดานนะคะลดเพดานบินทำไมล่ะคะกรกฎจ๋า ลดเพดานบินลดเพดานบินลงนะคะ ด้วยเหตุใดอะไรต่างๆนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันสินะ King of Cups เมื่อเห็นถึงนะคะพลังงานของความรู้สึก หมอคิดว่ากรกฎเนี่ยนะคะ น่าจะไม่อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ หรือว่าเมื่อก่อนเราอาจจะทำดี หรือเราอาจจะอ่อนไหวนะเซนซิทีฟกับความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะคะเราคิดหรือคาดหวังว่าความรักครั้งนี้นะคะมี passion หรือเขานะชอบเราหลงเสน่ห์เราอะไรสิ่งนี้นะรู้สึกเหมือนมีเคมีตรงกันเข้ากันนะคะแต่พอไปสักพักสักระยะหนึ่งเหมือนคนนี้นะคะจะมีปฏิกิริยาบางอย่างนะคะที่ทำให้เราอะรู้สึกเหมือนว่าเราไม่ควรไปอ่อนไหวหรือเป็นเซนซิทีฟนะในความสัมพันธ์หรือโฟกัสกับคนคนนี้มากเกินไปครึ่งหลังมีนาหมอเห็นสิ่งนั้นนะตรงหรือเปล่ากรกฎนะคะช่วยบอกหมอนิดนึงเดี๋ยวเรามาขยายนิดนึงอ๋อใช่เลยนะคะคุณคิดมากนะหมอว่าคุณคิดมากกับคนคนนี้นั่นไงฮะไพ่มันออกมาแล้วมันก็บอกว่าตอนแรกอ่ะก็คือเราโอเคแหละนะเราลงทุนลงใจนะคะเราอยากจะขยับความสัมพันธ์ที่ให้มันดีขึ้นนะคะเหมือนว่าเราอดทนรอก็ได้ในความสัมพันธ์เนี้ยไม่ว่าการตกลงของคุณและเขาเนี่ยนะคะจะอยู่ในลักษณะไหนนะคะแต่ทีนี้คุณบอกว่าโอเคคุณอดทนมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วช่วงเนี้ยคุณรู้สึกว่าคุณคิดมาก เหมือนเขาอะไม่ได้ตอบสนองนะอารมณ์ความรู้สึกหรือความต้องการเนี่ยต่อคุณน่ะเทียบเท่ากับสิ่งที่คุณทำนะคุณก็เลยรู้สึกว่าทำไมเราต้องคิดมากกับคนคนนี้ทำไมเราจะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เหมือนกับว่า นะคะตัวเราเนี่ยอยากจะได้เขาหรืออยากจะอัพ สถานะความสัมพันธ์เนี่ยนะ ที่มีเราอยู่ฝ่ายเดียวที่พยายามนะที่พยายามยื้อหรือที่พยายามแบบ คิดมากกับความสัมพันธ์นะคะแสดงว่ามันต้องมีการตกลงในข้อตกลงของความสัมพันธ์เนี้ยหมอเห็นสิ่งนั้นนะคะแต่ไม่รู้ว่าคุณตกลงอะไรยังไงอันนี้คือเรายังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวนะคะกรกฎเนาะเข้าใจตรงกันนะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูซิว่า คนของคุณนะคะคนที่คุณไปเจอนะหมอเห็นถึงคนที่ฉลาดนะคะคนที่ใช้เหตุผล มากกว่านะอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็มีประสบการณ์ทางความรักความสัมพันธ์น่าจะเป็นคนที่ฉลาดนะคะเราไม่อยากจะพูดว่ามีเหลี่ยม <laughs> นะถ้าหมอแจนมองลักษณะของความสัมพันธ์หมอรู้สึกว่าเหมือนว่าเขาเหลี่ยมกับคุณ นะคะเช่นสมมติเราไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นพ่อม่ายลูกติด ยังไม่ได้อยากมีเมียหรอกยังไม่พร้อมที่จะเลี้ยงดูใครเพราะอาจจะต้องส่งเสียเมียเก่าลูกเก่าแต่เขาอยากมี something wrong กับเราเราก็อยากมี something wrong กับเขาคือแบบว่าโอเคถ้ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งไปแล้วเผื่อเขากับเรา นะ มันอาจจะเริ่มต้นได้นะเริ่มต้นสร้างครอบครัวใหม่ของเราสองคนได้แต่พอนานไปหมอเห็นถึง เอ๊ะหรือตัวเราอ่ะคิดไปเองฝ่ายเดียวว่าเขาก็หลงไหลหรือหลงเสน่ห์เราแต่ความเป็นจริงไม่ใช่สิ่งนั้นอะไรสิ่งนี้เหมือนคุณรู้สึกสิ่งนี้ถ้ามันเป็นลักษณะนี้แต่หมอไม่ได้บอกทุกคนนะว่าคุณได้เขาโอเคเข้าใจตรงกันนะคือหมอเห็นในลักษณะของพลังงานผู้ชายคนนั้นแวบเข้ามาในหัวหมอแล้วหมอก็เห็นสิ่งนี้นะนึกออกไหม แต่บางคนก็คือคุณน่ะ ไม่อยากจะไปแบบ อ่อนไหวนะไม่อยากจะไปอ่อนไหวหรือไปคิดมากกับคนคนนี้มากจนเกินไปนะคะมากจนเกินไปอ่ะแบบที่มันรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องลดความคิดมากความอ่อนไหวความหวั่นไหวของเราเนี่ยหรือเราอะนะคะ ไปสนใจความต้องการของเขาอะนะคะจนเกินไปนะว่าเขาต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนั้นเราก็เสิร์ฟตามอารมณ์ความต้องการของเขา นะคะแต่ตัวเราอะ ไม่ได้เป็นสิ่งนั้นนะคะหมอเห็นถึงพลังงานตรงนั้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู นะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ Knight of Wands นะ เหมือนแบบ คนสองคนตอนแรกน่าจะเป็น energy ที่เหมือนแบบหลงเสน่ห์กัน นะ ความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบเด็กๆนะคะ มีอีกฝ่ายหนึ่งอยากจะไปข้างหน้าขยับ status ในความสัมพันธ์นะคะ dynamic ความสัมพันธ์ที่ขยับขึ้นไปแต่อีกคนหนึ่งยังคิดแค่ว่าในอดีตนะในอดีตนะ ความสัมพันธ์ที่เป็นแบบซีเรียสจริงจัง นะที่เสียใจคนคนนี้ ไม่อยากจะไปข้างหน้าต่อในรูปแบบความสัมพันธ์ที่ซีเรียสจริงจังหรือแบบแต่งงานหรือแบบจริงจังอะไรสิ่งนี้นะคะเขาไม่ได้คิดสิ่งนั้นเขาคิด ถ้าเรามาเจอกันจอยกันเช่นโอเคเรานัดเจอกันนะหรือเขามาห้องคุณคุณมาห้องเขาเรากินเบียร์กินเหล้าด้วยกันเรามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกัน โอเคอันนั้นได้คือเอาแต่ความสุขแต่ถ้าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ซีเรียสลึกซึ้งหรือจะแบกความสัมพันธ์คนนี้ไม่เอา นะคะหมอไม่รู้นะว่าตอนแรกคุณตกลงข้อกติกานี้กันหรือเปล่า ถ้าใครที่ไม่ได้ตกลงฟังสิ่งที่หมออธิบายไปนะคะแล้วก็ไปพิจารณาว่าตรงหรือเปล่านะคะแต่หมอก็ไม่ได้หมายถึงว่าเอ้ยมันจะต้องตรงเสมอไปนะคะคนนี้ไม่ได้พร้อมที่จะมีแฟนหรือมีเมียนะคะ ไม่ได้พร้อมนะเขายังเสียใจกับ สิ่งที่เขาทุ่มเทนะคะเขาบอกว่าตัวเขาอะไม่อยากจะทุ่มเทกับความสัมพันธ์ที่แบบจริงจังซีเรียสที่เป็นแบบเลี้ยงดูปูเสืออะไรสิ่งนั้นอะ เอาง่ายๆไม่อยากมีภาระอ่ะจบนะง่ายๆเลยไม่อยากเขาเนี้ยไม่อยากมีภาระกับคุณนะแต่แบบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งได้ไปกินเที่ยวดื่มอะไรเงี้ยนอนด้วยกันอันเนี้ยได้ นะคะแต่ถ้าคุณคิดหรือคาดหวังว่า ผู้ชายคนนี้จะเป็นสิ่งนั้นในโอกาสข้างหน้าแนวโน้มความสัมพันธ์คุณเห็นไหมคะปกตินะพลังงานของไพ่นะคะอันนี้จะเปรียบเทียบให้ฟัง Knight of Wands กับ Ace of Wands คุณเห็นไหมคะพลังงานปัจจุบันอยู่ตรงนี้แนวโน้มอนาคตเป็นอันเนี้ยนะ ตอนแรกเป็นอัศวินนะตอนนี้เป็นเด็กนะคุณคิดดูสิเห็นไหมลดเพดานบินนะคะเมื่อกี้ที่หมอพูดครั้งแรกนะคุณเหมือนคุณพยายามที่จะไปแนวโน้มไปข้างหน้าในอนาคตอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยนะคะนะเนี่ยคุณมองอนาคตเหมือนคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียวสิ่งที่ได้มานะคะเนี่ยดูสินะคะไม่สนใจไม่หือไม่อือไม่กระตือรือร้นนะคะแล้วก็ทำตัวเงียบหายสันโดษคือแบบ สมมติมามีความสุขกับเราคืนหนึ่งพอกลับไปอยู่บ้านเขาก็เงียบหายเข้ากลีบเมฆไปเลยไม่ค่อยสนใจจะส่งข้อความไม่สนใจจะโทรหาไม่ได้อยากถามแล้วว่าเธอทำอะไรอยู่กินข้าวหรือยังไม่ เป็นยังไงสบายดีไหมอะไรอย่างสิ่งเนี้ยหรือว่าอยากมาหาเราไหมหรือเราอยากไปหาอะไรเงี้ยไม่มีค่ะไม่ได้พูดสิ่งนั้นเลยนะบางคนแบบอยากจะมาเจอเรามา ความสุขที่เป็นสนุกสนานหรือถ้าเขาไม่เหงาเขาอยู่คนเดียวได้ในโลกส่วนตัวของเขาเขาอยู่กับตัวเองได้แต่ถ้าเวลาเขาเหงาเขาอยากไลน์หาเราหรือถ้าเขาอยากจะกินเบียร์เขาอยากจะนอนกับเราเขาจะมา อันนี้หมออธิบายชัดเลยนะคะเพื่อนๆแต่หมอไม่รู้นะอันนี้ไม่ได้หมายถึงคุณว่าจะเป็นสิ่งนั้นไหมคือบางคนน่ะ นะเราพยายามโทรเราพยายามไลน์หรือเราพยายามให้ความสัมพันธ์นี้ไปแต่บางคนก็คือเราอาจจะแบบคุยเฉยๆยังไม่ได้มีอะไรนะอยู่ที่ทำงานเดียวกันเราพยายามอยากจะเป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่า อยากจะมีใครสักคนที่เป็นเพื่อนอะ buddy partner หุ้นส่วนในตอนที่เราแก่ตัวไปอะไรสิ่งนั้นนะคะบางคนเราก็อาจจะไม่ได้คิดเรื่องเซ็กหรืออะไรงั้นเราคิดว่าเราวัยผู้ใหญ่แล้ว เราอยากจะได้ใครสักคนหนึ่งที่มันแบบว่าดูแลกันไปอะไรสิ่งนี้เนาะแต่คนนี้ก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นไงค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยดูเหมือนเขาพยายาม จะบ่ายเบี่ยงหรือเหมือนจะตัดเราออกอะนะคะเหมือนเขาไม่มีอารมณ์ร่วมอะไม่มีมูดร่วมกับเราอะเราก็เลยรู้สึก จะต้องไม่ไปอ่อนไหวนะ คือเซนส์เรามันบอกมันว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปอ่อนไหวหรือไปให้ความรู้สึกหรือไปให้ความช่วยเหลือถ้าเขานะคิดว่าการมีแฟนการมีความรักเนี่ยนะมันเรื่องมาก นะคะเนี่ย Empress นะ8ถ้วยนะคือความสัมพันธ์ที่เป็น ผัวเมียที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันเรื่องมากนะคะมันมีอุปสรรคปัญหามันเยอะนะเพราะคนนี้เคยเสียใจอกหักผิดหวังเลิกกับใครบางคนและเขารู้สึกว่า เงินที่หามาได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะเขาไม่ได้ใช้นะคะคนนี้ไม่ลงทุนในความสัมพันธ์เลยกรกฎไหมว่าเห็นสิ่งนั้นนะ คุณเจออย่างนี้หรือเปล่าหมอไม่รู้นะคะอันนี้หมอจะอ่านตามไพ่นะหมอจะอ่านตามไพ่ด้วยความสัตย์จริง หรือถ้าเซนส์หรือไซสัญญาณหมอมาว่าอะไรหมอจะบอกคุณหมดนะคะด้วยความซื่อสัตย์จะดีหรือไม่ดีคุณต้องรับฟังนะคะแต่ให้คุณไปพิจารณาแยกแยะว่าว่ะจริงหรือไม่จริง หมอไม่ได้ตัดสินให้คุณนะว่าเฮ้ยมันต้องจริงอย่างที่ฉันพูดฉันเป็นคนไทยแม่นโนไม่ค่ะนะหมอบอกแล้วให้คุณพิจารณานะคำว่าพิจารณาคือจากเหตุการณ์จริงเอ๊ะทำไมหมอแจนแม่งพูดอย่างนี้วะ ความจริงของเราเวลาเราอยู่ใกล้ใครอะเรามองไม่เห็นนะคะใช่ไหมคะมองไม่ชัด เรามองด้านเดียวก็เขาถึงบอกว่าเวลาเรามีความรักมักทำให้คนตาบอด หมอแจนก็เคยเป็นเวลาเราถอยห่างออกมาจากเขาหรือฟังแล้วเอาสิ่งเนี้ยไปพูดไปคิดกับพิจารณาความรู้สึกที่เราคิดกับคนนี้กับสิ่งที่ให้ออกไปเฮ้ยมันจริงหรือเปล่านะคะชั่งน้ำหนักนะไม่ใช่ว่าเชื่อหมอไปเลยทีเดียวมันก็ไม่ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันจริงมันก็จะจริง เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ เข้าใจตรงกันนะคะสมมุติคุณกำลังลังเลใจว่า มันมีเซนส์หรือสายสัญชาตญาณอะไรบางอย่างของคุณมันบอกแล้วล่ะเพราะไม่งั้นคุณจะรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะอ่อนไหวหรือหวั่นไหวไปคนนี้แหละ ไม่อยากจะไปรักมันไม่ถอนความรู้สึกตัวเองออกมาอะไรสิ่งนี้มากกว่านะคะ แต่บางครั้งเราก็ยังมี passion หรือมีความสุขที่ความต้องการตรงกันบางเรื่องอะคุณไปพิจารณาเองสิ่งที่หมออธิบายนะ มาดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์นะจ๊ะที่รัก คุณบอกว่าคุณอยากได้ความสำคัญใช่ไหมนะ แต่คุณได้อะไรเนี่ยคุณได้ความสุขใช่ไหมความสุขอะไรเอาโอ้โหอันนี้ที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ อ่ะให้ดูอีกอันหนึ่งให้ดูใต้สำรับเลยสิ่งที่ซ่อนไว้ นะคุณอยากได้ความสำคัญใช่ไหมความสำคัญแบบ Six of Wands เนี่ยมันเป็นคนสำคัญใช่ปะล่ะมันเป็นฮีโร่ใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยแต่ไพ่มันกลับเห็นไหมคะแปลว่าคุณไม่ได้สำคัญ สมมติคุณอยากจะเอาชนะความรักความสัมพันธ์เนี่ยไปถึงวันแต่งงานหรือเอาชนะใจเขาหรือเอาชนะใจไม่ได้เรายังไม่ได้สำคัญขนาดนั้น เขาต้องการความสุขอะนะคะความสุขอันนี้ก็คือปาร์ตี้ดื่มกินมาเจอกันมาจอยกันไปเที่ยวไป hang out นะหรือจะกิน2 ต่อ 2ก็ได้เขาต้องการความสุขถ้าเขาเหงาเขาอยากเจอคุณเพราะให้มีความสุขอย่าพูดเรื่องเครียดหรือซีเรียสกับเขาพอมีความสุขแล้วเราเจอกันเราไป hang out กัน หรือเรามาเจอกันสองคนก็ได้และสิ่งที่ตามมาก็คือความเปลี่ยนแปลงก็ต่างคนต่างอยู่ไงเนี่ยชัดนะคะชัดชัดในชัดนะ สี่เหรียญนะเราพยายามใช่ไหมเราอึดอัดในความสัมพันธ์เนี่ยเราอยากได้ความสัมพันธ์แต่เขายึดบางสิ่งบางเดิมอย่างสิ่งเก่าสิ่งเดิมที่เขาเชื่อหรือยึดถือนะคะ หรือทรัพยากรของเขาที่มีอ่ะนะเขาไม่เปิดให้เราเข้าไปทำไมคะ เราพยายามใช่ไหมเราพยายามอยากเอาความสัมพันธ์แต่เราได้ไหมมันอยู่ตรงเนี้ยนะคะไม่ได้เราอึดอัดเราพยายามนะ คนนี้หวงแหนเงินของเขานะเพราะเขาคิดว่าเวลามีแฟนมีความรักหวงแหน safe zone พื้นที่ส่วนตัวอยากโสดแต่อยากมากินเบียร์กับเราไหมอยากมานอนกับเราไหมอยาก ถ้าคนเคยนอนกันนะคะอยากมานอนกับเรานะแต่ถ้าจะถามว่าจะให้ฉันเป็นแฟนไหมไม่ให้เป็นไม่บอกใครนะคะว่าเราคบกันด้วยแล้วเวลาเขาจะใช้ชีวิตอยู่ของเขาโลกส่วนตัวสูงหรือจะทำอะไรอย่างอื่นเขาก็จะไม่สนใจเรานะคะเป็นสิ่งเนี้ยนะคะ ชัดไปเลยนะคะเหมือนว่าเราไปเจอคนใดคนหนึ่งที่เขาแค่อยากมีความสัมพันธ์ชั่วคราวกับเรานะไม่ว่าชั่วคราวกี่ครั้งก็แล้วแต่แต่เป็นความสัมพันธ์ชั่วคราวก็แล้วกันนะคะเขาไม่ค่อยเอาใจใส่ไม่ค่อยดูแลเราไม่สนใจคือง่ายๆแหละไม่แคร์จะเอาแต่ความสุขถ้าคุณ say yes ว่าคุณมีเขาหรือคุณมาอยู่กับเขาตรงนี้ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วคุณมีความสุข happy และเราก็ต่างคนต่างอยู่ใช้ชีวิตของตัวเองไปนะ ก็โอเค same same นะ same same win win นะมันใช้ภาษาเนี้ยนะภาษาวัยรุ่นนะคะ แต่ถ้า คุณจะ take serious จะเอา สิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะตั้งกฎขึ้นมาของคุณเองหรือว่าพอความสัมพันธ์มันอาจจะใช้ระยะเวลาไปสักพักหนึ่งแล้วเราต้องการคาดหวังเราคาดหวังว่าเอ้ยเราก็มีดีมันก็ติดใจเราบ้างแหละก็อยากจะ up ความสัมพันธ์หรือขอความชัดเจนนะอย่าไปคาดหวัง นะอันนี้หมอบอกไปให้เลยนะเด็กถือไม้นะคะอยู่ตรงนั้นน่ะความสัมพันธ์ที่แบบ เป็นแค่นั้นน่ะนะคะคุณคิดดูดิในสถานการณ์ความเป็นจริงตอนแรกอ่ะคุณคิดว่าคนเนี้ย เขาน่าจะหลงไหลเรานะเราน่าจะเป็นแฟนกันได้ พอสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เรากระทำบางสิ่งบางอย่างมันเป็นสิ่งที่สะท้อนไปหาผู้ชายคนนั้นนะและผู้ชายคนนั้นก็ทำท่าเหมือนเย็นชาหรือมึนตึงกับเราหรือเฉยชาหรือพยายามห่างเว้นระยะเวลาการมาหาเราอะไรสิ่งนี้สมมติเสาร์อาทิตย์ผู้ชายคนนี้จะมาหาเราแต่ทีนี้เสาร์อาทิตย์เขาก็พยายามจะบ่ายเบี่ยงว่า ไม่เอาดีกว่าไม่มาเดี๋ยวจะไปนู่นไปนี่อะไรสักอย่างก็ได้หรือบางทีก็อาจจะไม่ได้บอกเลยไม่ได้บอกนะคะไม่ได้บอกเราเป็นกิจลักษณะแบบ ทำท่าเย็นชาเหมือนคล้ายๆว่า จะชะลอความสัมพันธ์ลงหรือแบบว่าพยายามห่างหรือพยายามจะตัดเราออกแบบในระยะเวลาที่มันใกล้กันเกินไปมันจะไม่ดีนะคะเพราะตัวเขาอาจจะคิดว่าไม่ได้ต้องการมีครอบครัวใหม่ นะอีกครั้งนะกับคุณ แต่ถ้าคุณคิดว่าเอ้ยความสัมพันธ์เนี้ย มันโอเคเรายังต้องร่วมงานกันนะร่วมงานก็คุย ปกติธรรมดาเหมือนว่าร่วมงานเราก็ยังมีความรู้สึกต่อเขานะแต่จะให้แปลว่าคุณจะต้องเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้กับเขาไหมในอนาคตอันนั้นหมอไม่ได้แปลแล้วนะคะเพราะว่าลดระดับความสัมพันธ์หมอบอกแล้วว่าแนวโน้มในอนาคตลดระดับความสำคัญก็คือความรู้สึกของเราที่ลดเพดานบินลงแค่นั้นแหละนะคะคุณจะนัดเจอเฉพาะความสุขต่อความสุขก็อันนั้นมันขึ้นอยู่กับคนคุณเลือกอะตัวคุณเลือกนะคะเข้าใจหรือเปล่านะคะ นะ สมมุติถ้าคุณจะแค่คุยนะหรือว่าแค่คุยปกติก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าเหมือนเราเจอใครที่ ความต้องการไม่ตรงกันอะนะคะนึกออกใช่หรือเปล่าคนนี้ต้องการแค่1หรือแค่0และเราต้องการ2 3 4นะเพื่อแต่งงานเพื่อมีแฟนเพื่อใครบางคนอยู่กับเรานะก็จะไม่ได้เป็นไปตามคาดนะครึ่งหลังมีนานะคะแต่ไม่แน่นะบางคนมันอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะคะเราก็ไม่ค่อยติด เราค่อยไปติดตามตอน เดือนเมษายนโอเคนะเข้าใจตรงกันนะคะเอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ กรกฎคุณไปเจอชาวมิถุนนะคะหมอเห็นสิ่งนั้นนะมิถุนนะจ๊ะ โอเคนะ รู้สึกว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับการกระทำของเรานั่นแหละ นะคะ บางอย่างนะ มิถุนและก็ธนู ไม่รู้นะราศีสองราศีนี้ออกมา เอาละค่ะนะใครอยากดูดวงปรึกษาปัญหาชีวิตความรักความสัมพันธ์คือ ขอคำแนะนำแล้วก็ ดูคนของคุณแนวโน้มไป6 เดือนว่า ความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเราหวังหรือเราชอบคนนี้มากแล้วเราจะดูว่าเอ้ยมันมีแนวโน้มที่อนาคตอ่ะเขาจะเปิดใจรับเราไหมเป็นคนที่ใช่อะไรไหมอย่างเงี้ยอันนั้นต้องดูดวงส่วนตัวนะเข้าใจตรงกันแล้วก็ดูพื้นดวงของคุณ นะคะด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเราอ่านภาพรวมตามไพ่อย่างเงี้ยอันนี้คือหมออ่านตามไพ่นะยังไม่ได้ระบุว่ากรกฎคุณต้องเป็นสิ่งนี้ทุกคนไม่ใช่เข้าใจนะถ้าคุณไม่ได้ไปมีบางสิ่งบางอย่างกับเขา something wrong อ่ะก็เราก็คิดว่า เราคุยกับคนนี้เราสนใจเราก็คิดว่าเขาก็ชอบรักหลงเราแต่เดี๋ยวนี้ทำไมเขารู้สึกเหินห่างกับเราหรือเย็นชากับเราเหมือนจะตัดเราออกอ่ะไม่อยากให้ความสัมพันธ์ขยับ คืออยู่ให้มันเพดานบินแบบเพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือนอนแล้วแยกย้ายอะไรสิ่งนั้นนะคะคล้ายๆนะ เอาละค่ะนะ คลิปนี้นะแค่นี้เนาะหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปส่วนใครที่เข้ามาใหม่กดไลค์กด Subscribe นะคะ อยากชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะก็ สมัครสมาชิกช่องนะคะเพื่อนๆนะ ส่วนใครที่อยากจะเรียนไพ่ทาโร่นะสมัครสมาชิกช่องแล้วก็เลื่อนไปที่อ่านไพ่ตรงจริตนะคะเดือนละ900 บาทคุณก็ไปฟังคลิปวิดีโอได้เลยนะคะหมอแจนแฝงไว้เกือบ20คลิปวิดีโอถ้าคุณฟังทั้งหมดเลยนะคะมันมีเทคนิคในการอ่านไพ่ แบบไม่ต้องให้ใครเล่าอะแล้วเราก็เปิดไพ่เลย แล้วเราก็รู้ว่าอ๋อคนที่มาเขามีความสัมพันธ์ประมาณไหนอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ มีเคล็ดลับนะคะ มันเป็นเหมือน ไม่มีหนังสือเล่มไหนที่เขียนนะคะ อันนี้หมอบอกเลย มันเป็นเคล็ดลับ ที่หมอเก็บสถิติวิเคราะห์นะ จดไว้นะ เกี่ยวกับการอ่านไพ่ แล้วก็ทำเป็นคลิปวิดีโอมาบอกนะคะไม่ได้เหมือน ไม่มีในหนังสือไม่เหมือนคนไหนนะหมอไม่เคยลอกอะไรใครมาทั้งหมดเอาของตัวเองล้วนๆนะที่ว่าไพ่ใบนี้คนอื่นมันแปลอย่างนี้แต่เราคิดว่ามันไม่ใช่ สิ่งที่เราเจอมากับลูกดวง สิ่งที่เราทายอะไรสิ่งนี้นะ อ่ะก็ใครสนใจก็ 900 บาทต่อเดือนนะคะ สมัครสมาชิกหน้าช่องได้เลย ไม่ต้องแอดไลน์ ID มานะ คนที่แอดไลน์ ID มานะคะ ก็คือคนที่สนใจจะดูดวงแล้วก็โอนยอดนะ บัญชีธนาคารกสิกรนะคะที่ตองสี่นะ เบอร์นั้นแหละค่ะ เบอร์บัญชีนั่นแหละ จะดูดวงส่วนตัวก็โอนอันนั้น แล้วก็แอดไลน์ ID มาส่งสลิปมานะคะ เราจะรีบให้คิวนะคะ30 นาที 990 บาทนะ จะได้คำตอบเป็นของคุณเองนะคะเอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ